นูเฉยๆอาจจะเฉียบก็ได้เมนูไม่เด็ดอาจจะอร่อยก็ได้
โอ้โหต้มยำ ปลาคังเนาะ
ที่สั่งไม่บ่อยอาจจะอร่อยก็ได้
น่ากินมากเลยอะ เยอะมากด้วย
ไม่ต้องกังวลชีวิตมันควรจะง่ายจะไปให้หมดทั้งร้านเล็กร้านใหญ่
ปักค่ะ อุ้ยมีเห็ด เขาเรียกว่าเห็ดโคนมั้งคะ
ไม่ใช่
ร้านถูกร้านแพงร้านตำนานร้านใหม่จะลองให้ครบทุกทิศทั่วไทยว่าอะไรอย่างอื่นมันจะอร่อยหรือเปล่า
เห็ดอะไรอะไรนะมันชื่อไอเห็ดเห็ดเห็ดอะไรนะเห็ดอะไรวะ
ถ้าสั่งอย่างอื่นจะอร่อยหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อชื่อเมนูเห็ดนางรมเห็ดนางรม
อย่างอื่นอร่อยหรือเปล่า
เห็ดนางรม
อย่างอื่นอร่อยหรือเปล่า
เราเกือบแล้วนะ พี่เกือบจะผวนละ
อร่อยหรือเปล่า อร่อยหรือเปล่าถ้าสั่งอย่าง
พี่รอผวนละ
ไปกินรสเผ็ดด้วยนะ
อื่นจะอร่อยหรือเปล่า อย่างอื่นอร่อยหรือเปล่า
ออกแนวสกปรก
อย่างอื่นอร่อยหรือเปล่า
อะไร
อร่อยหรือเปล่า
อันนี้เราเข้าป่าเราก็เลยต้องมีแกง
อร่อยหรือเปล่า
อานากินนั่งกับเอ็มหรือนั่งนี่
ป่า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 
นั่งเงียบ
อันนี้อาหารป่าหมดเลยใช่ไหมคะ
อืมอาหารป่า
อายุเล็กคุเมนอาหารซิอันนี้สิ่งใด นี่คือชื่ออะไร
ไก่ดวน
นะฮะ
ไก่รวนแล้วเนี่ย
อืม
กวางแดดเดียว
โอ้โห หน้าตาเหมือนเนื้ออยู่เนาะและเนี่ย
อืมกวางแดดเดียว อันนี้ปลาคัง
ปลาคางและนั้นคือสิ่ง
ปลาคัง
ปลาคังเห็ด
ใด
เนื้อกวางผัดเผ็ด
กวางผัดเผ็ด
ไม่ใช่กวางเหลวหลังเหรอ
อืม
อันนี้น้ำอะไร
น้ำเหลือง
อ๋อ อันนี้เห็ดอะไรเอ่ย
เห็ดนางรม
อืม อันนี้น่ากินอยู่นะ
ไข่เจียว
ไข่เจียว
ไข่เจียวซาลาเปา
อืม
อืม
มื้อเย็นนี้ของเรา